ดวงเมืองประเทศไทยประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวมฤตยูยังอยู่ลัคนา พระเกศเข้าภพอริ ดาวอังคารโคจรทับจันทร์เดิมของดวงเมือง เล็งดาวเสาร์จร จะมีเหตุปะทะกันของกลุ่มคน มีความขัดแย้งมาก มีอุบัติเหตุมาก ไฟไหม้มาก การทะเลาะวิวาทมาก มีคดีชู้สาวและคดีข่มขืนมาก โรคระบาดยังระงับไม่ได้ ระบาดหนักขึ้น คนเสียชีวิตมากขึ้น ดาวพุธโคจรเจอพระราหูในภพการเงินของดวงเมือง จะทำให้มีคดีความเกี่ยวกับการฉ้อโกงและการเงินมากที่สุดในรอบปี ดาวอาทิตย์เจอดาวศุกร์ในเรือนสหัชชะ ดาวพฤหัสบดีอยู่เรือนลาภะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับคนไทย ทำชื่อเสียงให้ประเทศ เช่น ดารา นักแสดง นางงาม นางแบบ นักร้อง คนดัง จะทำผลงานให้ประเทศมีชื่อเสียง เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น ประเทศไทยมีเงินเข้ามาก คนค้าขายเริ่มปรับตัวได้